สูงต่ำผัดกันเดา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 
ผัดกันดาว
เดี๋ยวจะให้ดูรูปนะครับ รูปมา
เฮ้ย
เก่งเยอะจังเยอะไก่
คำถาม รถคันนี้ราคาเท่าไหร่ ขอคิดเป็นเงินบาท
ไม่ต่ำกว่าห้าสิบห้าล้านบาท
ห้าสิบห้าล้านบาทใช่ไหมต่ำไปครับ
เจ็ดสิบหกล้านบาท
ต่ำไป
ร้อยล้านอ่ะร้อยล้านอ่ะ
ร้อยล้านเหรอ ต่ำไป
ฮะ
ต่ำอีกอ่ะ
รอเฮียนี่มันรุ่นเฮียอะไรวะเนี่ย
อันนี้ซุปเปอร์คาร์เหรอ
ห้าร้อยล้าน
ห้าร้อยล้านเลยเหรอ
เออเนี่ย
ต่ำไป
จริงปะเนี่ย
จริง
แปดร้อยล้าน
ต่ำไป
สองพันล้านเอา
สองสูงไป
เออเออ
เออ หนึ่งพันหนึ่งร้อยล้าน
อาจจะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยล้าน สูงไป
เก้าร้อยห้าสิบล้าน
ต่ำไป
พันล้าน
สูงไป
เก้าห้าเก้า
ต่ำไป
ไปเก้าหกศูนย์
เก้าหก หกสาม
เก้าหกสาม สูงไป
อุ้ย
ไอ้สัส
ให้เลือกคนละเลข
ผมเอาเก้าศูนย์อ้าวไอ้เหี้ย
เอาตรงกลางเลยเก้าหกหนึ่ง
ราคาของรถคันนี้นะครับ ก็คือ เก้าร้อยหกสิบล้านครับผม
เอ้ ย
เป็นเงินดอลลาร์สหรัฐคือ ยี่สิบแปด ล้านดอลลาร์สหรัฐ ยี่ห้อนะครับคือ Rolls-Royce Boat Tail
โบทเทล
เดี๋ยวจริงมันคืออะไรวะ
เปิดตัวครั้งแรกที่ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นรถยนต์หรูเปิดประทุนสองประตู สั่งทำพิเศษมีเพียง สาม คันในโลก
โอ้ย
เพิ่งขายเมื่อวานเอง
ใครมีเหมือนโอ๊คคอมเมนต์หน่อยครับ